บัตรคนจนใช้จ่ายรูปแบบใหม่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้ แต่ สาม สิ่งนี้ที่คุณผู้ชมจะต้องทำในการสแกนใบหน้า ในการรับสิทธิ์บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้จ่ายผ่านร้านค้าถุงเงินไม่ทำไม่ได้เงินนะคะ เดี๋ยวเราไปตามค่ะ และรหัสพินหกหลักหายจะต้องทำอย่างไร เดี๋ยววันนี้มีข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชม กรณีที่ทางกระทรวงการคลังนะคะ เปิดสิทธิ์ในส่วนของการใช้จ่ายรูปแบบใหม่ ผ่านร้านค้าถุงเงิน สิ่งที่พี่น้องจะต้องทำก็คือนำบัตรประจำตัวประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ไปด้วยทุกครั้งใส่รหัสพินหกหลัก แล้วก็สแกนใบหน้า เพราะฉะนั้น สาม สิ่งที่จะต้องทำในการสแกนใบหน้าคือ มีหมวกถอดหมวกออกค่ะ แล้วก็มีแว่นตาถอดแว่นตาออก แล้วก็ในการสแกนใบหน้าทุกครั้งจะต้องมีการลืมตากว้างๆทำตาโตๆไว้ตามที่ระบบบอกก็จะได้รับสิทธิ์นะคะแต่ทีนี้มีคุณผู้ชมสอบถามเข้ามานะคะ ว่าถ้าหากทำรหัสพินหกหลักหาย เปลี่ยนรหัสพินหกหลักนะคะ หรือว่าการจำรหัสพินหกหลักไม่ได้จะต้องทำอย่างไร กรณีถูกล็อกนะคะ เราก็สามารถแก้ไข